ขอบคุณร่างกายที่เดินผ่านวันนี้มาด้วยกัน ขอบคุณหัวใจที่ยังไม่หยุดเต้นไปอีกวัน ขอบคุณปัญหาที่ผ่านเข้ามาเป็นบททดสอบของชีวิต ขอบคุณเรื่องร้ายๆที่ช่วยพิสูจน์ให้รู้ว่าเราเก่งกว่าที่เราคิด ขอบคุณเรื่องดีๆที่ช่วยชโลมใจในวันที่เหนื่อยล้า ขอบคุณสติปัญญาที่ยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับหัวใจ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ขอบคุณอีกหนึ่งวันที่กำลังจะผ่านไปในชีวิต สุดท้ายที่ต้องขอบคุณ ก็คือขอบคุณตัวเอง และหวังว่าเราจะยังอยู่ด้วยกันในวันต่อๆไปนะ